อายุมีผลต่อระยะเวลาการติดหรือไม่ คนไข้มีความสงสัยว่าอายุเยอะเมื่อเวลากระดูกหักกระดูกติดช้ากว่าคนอายุที่น้อยกว่าหรือเปล่า การทานอาหารในแต่ละวันของเราเอาจริงๆก็ไม่เพียงพอในแต่ละวันอยู่แล้ว แต่ถ้าคนไข้มีการกระดูกแตกหักร้าวขึ้นมาสารอาหารที่ต้องไปซ่อมสร้างกระดูกส่วนนั้นก็ต้องใช้มากกว่าคนปกติทั่วไป จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้กระดูกหักมา ห้า ปี มีทั้งคนไข้ที่อายุน้อย สาม ขวบ เจ็ด ขวบ เก้า ขวบ หรือคนไข้ที่สูงวัย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อย ก็จะมีคนไข้ที่กระดูกติดช้าทั้งหมด ขนาด สาม ขวบ หรือ เจ็ด ขวบ ผ่านไป สอง เดือนถึง สาม เดือน กระดูกก็ยังไม่ติดและหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารสำหรับการสร้างกระดูกใหม่ของเภสัชก้อยเข้าไป คนไข้ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากภายในหนึ่งเดือน ก็จะมีกระดูกสร้างใหม่ขึ้นมาชัดเจนในฟิล์มเอ็กซเรย์ทุกรายค่ะ อายุไม่มีผลต่อระยะเวลาของการสร้างกระดูกใหม่